สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกับรายการชิโนคุเกมเมอร์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม passpartout อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าชื่ออะไรก็ต้องถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดใหม่นะครับ เพราะว่ามีคนบอกว่าเล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็เข้าเกมแล้วเด้งออกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดใหม่นะครับ ก็โปรแกรมที่ท่านจะต้องมีนั่นก็คือโปรแกรม uTorrent นะครับ เป็นโปรแกรมโหลดไฟล์บิตนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าท่านมีโปรแกรม uTorrent อยู่แล้วให้ท่านเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ นี่นะ เป็นเว็บ Skid Row and and Reload นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ให้ท่านเข้ามาเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็ให้ท่านเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะ แล้วก็ไปคลิกตรงนี้เลยนะครับ Torrent ตรงนี้นะ อ่านะ คลิกตัว Torrent เลยนะครับ นี่นะ ตัว Torrent นี้นะครับ คลิกเลยนะครับ กดไป ก็รอนะครับ อ่านะครับ มันก็จะจะโหลดให้เลยนะครับ เป็นไฟล์ Torrent ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ผมยังไม่ได้โหลดนะครับ แล้วก็ให้ท่านหาโฟลเดอร์นะครับ ที่ท่านจะเซฟไว้ไหนนะครับ ผมก็จะเซฟตรงนี้นะครับ อ่านะนี่ก็ถ้าเป็นถ้าท่านเซฟได้แล้วท่านก็กดตกตกลงนะครับ กดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะทำให้มันโหลดเร็วนะครับ ก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็บังคับเริ่มนะครับ ก็คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดสูงนะครับ อ่านะมันก็จะขึ้นไวอยู่นะครับ เป็นไฟล์ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ เมกะบิตนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนที่มันเสร็จเลยนะครับ อ่านะครับ ผมก็ได้โหลดเสร็จ ได้โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะเขียนว่ากำลังส่งต่อนะครับ หนึ่งนะครับ ปรับเป็นต่ำก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดคลิกขวา คลิกขวานะครับ แล้วก็กดที่ เปิดโฟลเดอร์ที่บันทึกนะครับ แล้วก็กดต่อนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้กดที่ไฟล์ WinRAR ครับ หรือ ของใคร บางเครื่องมันจะเป็นไฟล์ .iso หรือแผ่น ซี ดี สีเหลืองนะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็น WinRAR นะครับ วิธีเปลี่ยนก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ Property นะครับ ก็กดที่ Change นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็เลือกที่ไฟล์ WinRAR นะครับ ก็กด Apply แล้วก็โอเคไป แล้วก็กด ไปที่ไฟล์ WinRAR นะครับ แล้วก็กดคลิกขวาอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กด Extract here นะครับ เพื่อการแตกไฟล์นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็รอนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิป อีกนะครับ อ่านะครับ ของผมก็ได้แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้เลยนะครับ Setup นะครับ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็กด next ตรงนี้ให้เลือกที่เซฟของท่านนะครับ ว่าท่านจะเลือกไว้เซฟที่ใดไหนนะครับ นะ อ่านะผมก็จะเซฟไว้ตรงนี้นะครับ ก็กด next นะครับ next นะครับ ตรงนี้ให้ติ๊กนะครับ ก็กด next ก็กด install เลยนะครับ ตรงนี้ก็รออีกนะครับ ตรงนี้ผมก็จะตัดคลิปอีกนะครับ เพื่อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อ่านะครับ ผมก็ได้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ให้มันขึ้นแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็กด finish ได้เลยนะครับ หน้าตานี้ก็ย่อไว้นะครับ uTorrent ก็ปิดก็ปิดได้เลยนะครับ มันก็จะมี เดี๋ยวกันนะครับ ขอ refresh ก่อนนะครับ มันก็จะมีตัว มีไอคอนมานะครับสองตัวนี้นะครับ มา มา อันนี้เป็นของ มันจะถ้าเป็นของ สามสิบสอง บิต มันจะเขียนว่า เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ ถ้าเป็นของหก หกสิบสี่ บิต มันก็จะเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะ แล้วก็คอมของท่านเป็นคอมของท่านเป็น Windows สามสิบสอง บิต หรือ สี่สิบสี่ บิต หรือ หกสิบสี่ บิต ก็ไปดูนะครับ วิธีดูผมก็จะไม่บอกนะครับ ทุกคนคงจะรู้แล้วนะครับ ก็กดคลิกขวานะครับ ก็กดไปที่ Open File Location นะครับ ตอนนี้ก็ย่อก็ย่อไว้นะครับ ก็เปิดไปที่ตัวเกมที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็กดที่ตรงนี้นะครับ คลิกราวสกิดราวนี่นะครับ ก็ไปที่ Win หกสิบสี่ นะครับ ก็กดคลุมเลยนะครับ ก็กดคลิกขวานะครับ ก็กด Copy นะครับ แล้วก็กดเพจนะครับ อ๋อนะครับ ก่อนลงก็ก็ต้องปิดโปรแกรมสแกนไวรัสก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนติดตั้งด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนโหลดนะครับ ให้ปิดโปรแกรมสแกนไวรัสด้วยนะครับ อืม ต้องปิดจริงๆนะครับ เพื่อจะได้เล่นเกมนะครับ จะต้องปิดตัวสแกนไวรัสด้วยนะครับ ก่อนลงแคร็กก่อนติดตั้งแล้วก็ก่อนโหลดนะครับ ให้ปิดโปรแกรมสแกนไวรัสด้วยนะครับ ถ้าท่านวางไปแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ Replace the file in the destination นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็กดไปเลยนะครับ นะครับ เท่านี้ก็เล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองก่อนนะครับ หน้านี้ผมจะยังไม่ปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะย่อไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเข้าเกมของ หกสิบสี่ บิตก่อนนะครับ ว่ามันจะเล่นได้ไหมครับ รอนะครับ ก็เลือกเลยนะครับ เป็น Windows หมด แล้วก็เลือกเลยว่าท่านจะเป็นความละเอียดจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเป็นเท่านี้นะครับ แปดร้อยคูณหกร้อย นะครับ ก็กด play อันนี้เป็นของ หกสิบสี่ บิตนะครับ กด play อ่าครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของตัวเกมของ หกสิบสี่ บิตนะครับ อ่าครับ มันก็เล่นได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คอมค้างนะครับ โอ้ มันจะเขียนว่า not report มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ not report not reporting เป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ ก็กด อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นใหม่นะครับ อ่าครับ มันก็เล่นได้นะครับ ของเขาก็เป็น not report ก็รอไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งแบบว่า double click มันก็จะเขียนว่า close program นะครับ มันก็จะแบบว่าปิดเกมเลยนะครับ ก็ให้ ตรงนี้ผมก็จะเบาเสียงไว้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มิส เบาเสียงไว้นะครับ อ่านะมันก็เล่นได้นะครับ นี่เป็นตัวเกมของ หกสิบสี่ บิตนะครับ อ่านะ นี่นะ มันก็เล่นได้นะครับ อ่านะนี่นะครับ วาดได้เลยนะครับ นี่นะ นะอุปกรณ์ทุกอย่างก็ใช้ได้นะครับ นะเฮ้ย นี่นะ อ่าแล้วก็ ถูกไป นี่นะครับ เล่นได้นะครับ อ่า บลาบลาบลานะครับ มานะ ตอนนี้เป็นตัวเกมของ หกสิบสี่ บิตนะครับ อ๋อมีคืนซื้อด้วยว่ะ หกบาทเอาไป นะครับ ก็ปิดก่อนนะครับ exit นะครับ อ่ะอ่ะอ่ะที่เร็ว อ่านะครับเดี๋ยวผม จะมาลองเดี๋ยวผมจะมาลองของสามสิบสองบิตนะครับ นะครับสามสิบสองบิตก็มันจะเขียนว่า x หกสิบ x แปดสิบหก นะครับ ก็กดคลิกขวานะครับ ก็กดที่ Open File Location นะครับ ก็ วางนะ ก็มาที่ตัวที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มันก็จะอยู่ในนี้นะครับคิดเรานะสกิดเรานะครับ มันก็จะเขียนว่า Win สามสิบสอง นะครับ ก็กดนะครับ ก็ ก็กดคลุมแล้วก็ copy นะครับ หรือใครจะลากก็ได้นะครับ ก็กด คลิกขวาแล้วก็กดเพจเลยนะครับ ก็กด ตรงนี้นะ อ่าครับ เท่านี้ก็เล่นได้นะครับ แต่ต้องปิดโปรแกรมตัวสแกนไวรัสด้วยนะครับ นี่นะ ตัวเกมของ สามสิบสอง บิตนะครับ กดดับเบิลคลิกเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ผมก็จะทำแบบนี้นะ ก็กด play อ่าก็มันก็เล่นได้นะครับ ตัวเกมของ สามสิบสอง บิตนะครับ นี่นะ รอแป๊บนึงนะครับ มันกำลังประมวลผลอยู่นะครับ เล่นได้นะครับตามปกตินะครับ โอ้ ชอบเขียน not report อย่าเพิ่งไปกดอะไรนะต้องรอนะ นี่นะ เล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเบาเสียงให้ก่อน นี่นะ มันเล่นได้นะครับ คลิปนี้มันอาจจะนานก็มันก็เล่นได้นะครับ ถ้าใครบอกว่าเล่นไม่ได้อีกผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ หรือจะเป็นถ้าเล่นไม่ได้อีกก็อยู่ที่คอมของท่านแล้วครับว่าว่าสเปครับไหวไหมนะครับ สเปคเกมนี้ก็ไม่ กินสเปคสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครมาบอกว่าเล่นไม่ได้อีกผมก็จะไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย